แล้ว quest มันคืออะไร
โอเคครับเราก็กลับมากันต่อครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ไปอาบน้ำมาครับ
อาบน้ำจริงหรือเปล่า
ทำมีเฟซให้เราทำแล้ว
เราก็อยู่กับเช่นเคยครับ พี่ลีโลกับน้องอะไรครับ
น้องเบียร์ครับ
ครับผม จากรายการบีบีบับบีบาบาอะไรไม่รู้ เอาอยู่ไหนอะน้องเบียร์
ไปไกลกันแล้วครับ
เฟเฟ่
อยู่กับพี่เนี่ยอย่าไปถามว่าเวลอะไรเวลสามเอง
ครับ เอ้ยลายทำลายหมดครับโดโดหมดโดหมดโดหมด
แป๊บนึงฮะ
ตีทีโคตรเฟี้ยวตีทีละสามโอ้โห
ขโมยครับได้หมดได้หมด
อาจจะกระตุกไปนิดๆครับ
ได้ครับ
เพราะว่าอัพคลิปไปอยู่ฮะ ไงก็ sorry กันด้วยฮะ โอ้โห แม่ง อือหือ ตาม ตามไม่เลิกไม่ลา ตามไม่เลิกเลย ตามไม่เลิก ตามไม่เลิก
ก็เอาไปไฟไปกินน่ะ
นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำหน้าจอให้โอเคอะ smooth หน่อย โอเคครับ หน้าจอ smooth ครับ โอ้โห เหยื่อเยอะมาก
ฮัลโหลครับ
เหยื่อ
ฮัลโหลครับ
อ่ามีกาต้าครับทำอะไร
ลากมาตอนที่ผม cast เกม
เกมอะไรเนี่ย
<laughs>
ก็ก็ก็กำลังดูอะไรแฟนตาซีออนไลน์อยู่
อ๋อ
โอ้โอ้ยกระตุกครับ
ไอไอไอนี้ไอนี้เกมเดินวนเกมเดินเดินวนไปวนมาวะเนี่ย
sorry ฮะ
<laughs>
เดินอยู่แค่เนี้ย
เดี๋ยว ฟัน
อันอันนี้ไม่วนไปวนมาครับ
อ๋อเยอะ เยอะ เยอะ มาเยอะเลย
ลองลองเข้า
มาเยอะเลย
ลองเข้ามาเยอะเยอะดูได้ครับ
ไม่ มาเยอะเลย มาเยอะเลย <laughs> กด skill ไงพี่ น้องก็มึนไปเลยนะ
ตุ้มแย่งหมดแย่งหมดครับแย่งหมดแย่งหมด
อ๋อ ได้ละ
งอนแล้ววิ่งหนีด้วย <laughs> กด skill คลิกขวาไงเนาะแล้วก็สลับ
ครับ
skill ก็กด tab เอา
ครับผม คลิกซ้าย คลิกขวา ผมว่าเพิ่งเคยเล่น โอเค
อือหือ
เคยเล่นด้วย Facebook ได้ครับ
เอาได้เอากัน โอ้โห แม่ง แหลก แหลกได้ที่ครับ
แล้วอีนี่มันยังอยู่ตรงนี้อีกเหรอวะเนี่ย
<laughs>
ยืนเป็นโอ้โหคิดว่าแอคนั่นแหละยืนนานอะ
โอ้โห กระตุกครับ sorry sorry ในความกระตุกครับ
แล้วเรา quest เราเขาให้ทำอะไรวะเนี่ย
อืม ผมว่าไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับวิ่งมาเลยเหมือนกันนะ
อันนี้มันเกี่ยวกับเกมอะไรเนี่ยครับ
ขอ มันคล้ายๆไดโบเนาะ
ไอ้ผมไม่เคยเล่น
อืมมันเป็นเกมที่เล่นแล้วงงมากครับ
ครับ
ผมเล่นแต่ฮอน
เดี๋ยววันนี้ผมจะทำเป็นไปเรื่อยๆครับ
อ๋อเล่น
จนจบ The Movie ที่หนึ่งหรืออะไรเนี่ยครับ ผมก็จะแคสไปเรื่อยๆ ได้เปล่าครับเพราะว่าเกมนี้มันง่ายที่สุดแล้ว
เอก พลิกดุกดิก
พี่ลิ
ดุกดิก
พี่ลีโลครับอย่างเงียบ
อ่าฮะครับ อะไรครับ
อย่างเงียบครับ
พี่ไม่ได้เงียบนะพี่ดุกดิก <laughs> ดุกดิกดุกดิก นี่ไม่นีโลวันนี้ไม่ได้นีโลธรรมดาครับนีโลมูมูค่ะ
มิโลโมโมโปโปปีโป้
ปิโป้ โมโม่ ปิโก้
ผมต้องลงไปข้างล่างเพื่อไปหาอะไรบางสิ่งบางอย่างครับ
แล้วก็ อาจจะมีวิญญาณสิงอยู่
จะมี
อาจจะมี
เป็นได้
พลังงานอยู่ก็เป็นได้
มวลสารหรือ พลังงานอยู่ก็
เป็นได้
เป็นเข็มละได้
ขโมยหมด
ผมเบื่อมากเลยหูฟังแม่งดับ ดับไปข้างหนึ่ง
อ้าวหูฟังดับ ถ้าหูฟังดับไม่ไม่เป็นไรครับอย่าอย่าหูดับอย่างเดียวครับ
ครับ
หูดับหูดับนี่ไม่ได้ยินอะไรเลยแหละ
หูดับ หูดับนี่โคตรซวยนะครับ
ครับ
ปุ๊บจะหมุนคนอยู่ในโลกส่วนตัวคนเดียว มันพูดอะไรวะ
เฮ้ยไปไหนอ่ะน่ะ
อ้าว เราเจอ เราเจอบุคคลในตำนานแล้ว
คนในตำนาน
แป๊บนึงครับ
ตำนานไม่ตำนานดูพื้นข้างๆแตกหมดแล้วเนี่ยบอกไม่ให้แฟบก็อย่าแฟบ ยังจะแฟบพื้นแตกหมดแล้วเห็นไหมเนี่ย
คุณ
เฮ้ยน่าเบื่อกับหูฟัง
เออ
อุ้ยเงิน
ไม่ได้เลยนะตังค์เนี่ย
แป๊บนึงนะ หูฟัง
เรื่องตังค์บอกแล้วเรื่องตังค์ไม่เข้าใครออกใคร แต่อย่ามาเข้าตัวพี่นะพี่เก็บหมดนะ
<laughs> แป๊บนึงครับ
บึ้มมาเฮ้ย
เฮ้ยแล้วแสงสีเขียวมาจากไหน <laughs> เฮ้ยอีนี่เดินแล้วเว้ย
เพิ่งมันเพิ่งจะเดิน
มันเดินจริงๆด้วยอะไรเนี่ยคนเล่นเยอะป่ะ
เพิ่งจะเดิน
โอ้ยน่าเบื่อ อ่ะอ่ะอ่ะมาตอนที่กูทำหูฟังอยู่ อย่าเสือกอย่าเสือกอย่าเพิ่งเกิดมากูกูหูฟังกูเสียไอ้สัสไอ้สัส อืม
เห็นอยู่ไม่กี่คน
เอสกิล แล้วสิ อันนึงอ่ะ รีสกิล
ไม่ไม่ ไม่ต้องขอบใจเราคุยกับเพื่อนเรา <laughs> เราคุยกับเพื่อนเรา <laughs> ไป
เดี๋ยวแป๊บนึงครับขอตัดคลิปไปก่อน
อะไรเป็นผมจก
โอเคครับเราก็กลับมากันต่อครับเมื่อกี้ผมก็ทำหูฟังกว่าจะเสร็จ เท่ๆ ตอนนี้เราจะหาส้นตีนทีวีอะไรครับ
พี่ดนตรีทีวี
ไออัศวินมังกรแว่
ตามผมมาครับ
นักเวทครับเวท
เดี๋ยวผมจะไป
นักเวท นักเวทครับนักเวท เวท
อืม เจอตัวพวกเผาไม้ทำลายป่าแล้ว
<laughs>
มันอยู่นี่เอง
ทำลายไม้ทำลายป่าทำลายหมดทุกสิ่ง
โอ้ชั่วทำให้โลกร้อน <laughs>
นี่ทำลายไม้
โอ้ไอตัวใหญ่
จากการครับอย่างนี้อย่างนี้มันอยู่ไม่ได้
ตัวใหญ่เลย
อีกตัวครับอีกตัวครับ
เขาเลือกจากการระยะไกลใช่ไหม
อืม
มาอยู่ได้มาอยู่ได้ มาอยู่ได้สัตว์
ตัวเหมือน
ไปอาบน้ำแป๊บเดียว
ทำให้มันครับ
เกือบตาย
โอ้เยอะเยอะ นี่เราไม่ได้ quest กันเลยนะ <laughs> เวลกันอย่างเดียวเลย
ครับ
โอ้ยตัวใหญ่เยอะไอตัวใหญ่เยอะ
ทำให้มันครับ ผมทำให้มันแข็งครับผมทำให้มันแข็งทำให้มัน
ใครใครแม่งมาเสือกแม่งเป็นนักธนูมาเสือก
อ๋อ
อ๋อนี่เขาเป็นคนจากไหนเนี่ยครับ
มาแล้วสร้างตัวละครเสร็จแล้วแป๊บนึงกำลังเข้า
พม่า
อย่างนี้มันอยู่ไม่ได้ครับเก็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 บ
อืม ธนูมาไงเนี่ย ทเวลสี่กันแล้ว
ใช่ครับ
ไม่ไม่รอเลย <laughs> อะไรเนี่ยมาถึงจอขาวจ้วกเลย
ไม่รอ
<laughs> โอ้โหจะไปยังไงเนี่ย อ๋อมาแล้วมาแล้ว
มันโหลดช้าเนาะ
ลูกมาแล้วมันมันโหลด อ๋อมันล็อกจอเหรอเนี่ย
ทำไงดีวะทำอะไรดีต่อไปนี้
ทำไมทำไมมันล็อกจออะ
เฮ้ย เป็นยังไงฮะ
ฮะ
โอ้
เฮ้ยของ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 เก็บเก็บเก็บ
อยู่ไหนกันเนี่ย
โหโหสายจริงนะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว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  ของโบราณสถาน
ชื่อเกม ลืม
เอ้าเดินเลย
เดินเลย
<laughs> มันโจมตี monster ไม่โดน <laughs> เดินเลย พอตีปุ๊บครั้งหนึ่งแม่งก็หยุด
อันนี้ผมใช้แต่เมาส์เลยเนี่ยไม่ได้ถือคีย์บอร์ดเลย
เหมือนกัน
ทำลายทำลายครับทำลายทำลายไม้ทำลายป่าเอ้ยโดของ
เอ้าอะไรวะเนี่ยกี้ยิงธนูไปบนฟ้า monster ตกสะพาน
โอ้โหอย่างนี้
<laughs> อะไรวะเนี่ยงงอะ
ทำลายไม้ทำลายป่า
อ๋อ
แหว่แหว่แหว่ เออเอ้า
เราต้องทำให้มันแข็งเราต้องทำให้มันแข็งครับ
เราเราต้องไปรูปไลท์ให้มันแข็ง
<laughs>
<laughs>
เอ้ยอย่าหืนดิเดี๋ยวรายการติดเลท
โอ้โห
<laughs>
คนละเรื่องแล้ว
โดโดโด
คนละเรื่องเดียวกัน
ก็ต้องไปอ้าวแม่งตัวใหญ่อีกแล้วโอ้ยนั่นบอสตัวดำๆนั่น
ข้างหลังก็มาครับ ข้างหลังก็มา มาแม่งทาง
บอสเหรอมึงบอสเหรอมึงมึงบอสเหรอมึงบอสเหรอ
อืมเดี๋ยวพี่ยืนบวก ยืนบวก
กูกูยืน
เกมครับเกมด้วยครับเกมด้วย
อันนี้ไม่เกมออฟไลน์หรือเกมออนไลน์อะ
ออนไลน์ครับ
ไม่มีคนเลยเจอแต่ monster กับถังขยะอะไรก็ไม่รู้
คนมันไปเวลอื่นกันแล้วไง
โอ้เดินเลยอีกโอ้โห
อืมครับ
monster อยู่เป็นฝูงเลย
เก็บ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 
โลครับโลเงิน
โอ้ เย็ดเด้เวลอัพ
โอ้เวลสี่แล้วผม
พี่กำลังเวลอัพผมจะเวลสี่แล้วเนี่ย
นี่เป็นไงนักเวทนักเวทนักเวท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเจอเจอ
เดี๋ยวผมทำมันแข่งก่อนครับ อ้าว
อ่ะ
ไม่ทันแล้วครับ
ไอ้เหี้ยนี่
ไอห่านี่แม่งไข่วะ
เฮ้ยพี่ว่าเข้าถ้ำโจรเถอะมาถ้ำโจรถ้ำโจรอยู่นี่
ไป
อี
โจอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
เอ้ยถ้ำโจรต้องมีไอ้นี่ก่อนดีกว่า
อ่ะ
ทำไม
ต้องมีทำ
มั่ว
quest มันอะ
ไหนพี่บอกไม่รู้ไม่เคยเล่นไม่ใช่เหรอครับผม
quest ลองน้องลองกด M ดิมันจะมีบอก
อ๋อ
แม่แล้วพี่จะไปรู้ได้ไงแล้วเนี่ยไหมกด M ปุ๊บ
กำลังต่อเชือก
ดับมออะไรเนี่ยคิงฮิล สุสานบรรพบุรุษ อ้าว ชาวเดเรีย
ต้องแปดนะครับผม
อย่างนี้อย่างนี้มันต้องฟันอย่างนี้มันต้องฟัน ฟันเพื่อเก็บเวล
เรามาบู๊กันอย่างเดียว
นะ
อย่างนี้มันต้องฟัน
บางทีมันมันก็อึดบ้างอะไรบ้าง ตีเจ็บบ้างอะไรบ้างนะเวลเยอะเนี่ย
โอ้โห ผมผมแดกเลือดอย่างเดียว
โอ้โหไม่รู้เนี่ยว่ากล่องเก็บของเต็มเลย <laughs> เดินเลยไปหลายกล่อง
โอ้เวลเวลแปดเลยเวลแปดเลยโอ้โห
เอาเอาเหรอ
โอ้ยโอ้ยเกือบตายเกือบตายโอ้โอ้โอ้โห โอ้โหโหดมากเลยอะตัวแถวนี้อะพี่
โอ้ โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บปะน้องเรากลับเถอะ
จะอยู่ที่นี่เพราะผมโหด เฮ้ยจะตายแล้วจะตาย
อ้าว
ไปแล้วครับบ๊าย
แล้ว
แต่ว่าผมโหดนะ
บาย
เมื่อกี้พี่จำได้นะโอ้ยพี่
เกมนี้มันตันเพื่ออะไรเนี่ยฮะ
เมื่อกี้ผมโหด
เออ
แม่งผมจะตายแล้ว
<laughs>
อะไรเอาคำไหนกันแน่ครับ
โคตรหา
เราไปเอ้ยเรากลับเมืองก่อนเรากลับเมืองก่อน
เฮ้ยเคสเคส
เออพี่ พูดถึงพี่ก็ลืมแคสเลยเนี่ย
ตอนนี้อยู่เมืองแล้วอะพี่อยู่ไหนกันนะ
เดี๋ยวพี่ไปรับที่เมือง
อันนี้ผมจะเอาแบบยาวๆเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับเช็คอัพคลิป เจ็ดสิบสองนะฮะตอนนี้
เนี่ยตอนนี้ผมกำลังทำอาหารอยู่ <laughs> มีอะไรไก่น่องไก่มันผสมอบขี้อยู่
จะจะ
<laughs> เผา <laughs> มันเผาอยู่เนี่ย
หายไปไหนกันหมดวะ พี่ดีโล
ไม่รู้เหมือนกันครับแยกย้ายหนีกันมั่วไปหมดแล้ว
กลับ
มันดู map ตรงไหน
กลับเมือง
<laughs> ไม่เห็นมี
กด
map เลย
กดตัวเอ็มอะเนาะ
อ๋อตัวเอ็ม
ฟันอะไรครับฟันต้นไม้เหรอ
พี่มาแล้ว
แต่ผมเดี๋ยวผมรออยู่ตรง warp ที่ warp เดฟ